อันนี้เป็นไข่ตลับไข่ตลับ อันนี้ไข่ลูกเขย อันนี้ลาบเป็ด อันนี้ไข่ตลับจ้ามากินกันจ้ามากินกันจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะ เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งรับประทานได้เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะโทรมาสั่งก็ได้นะคะค่ารถคิดตามระยะทางค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง และไลน์มาสั่งก็ได้นะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ค่ะ ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองค่ะ เดี๋ยวจะลองกินลาบเป็ดดูว่าอร่อยหรือเปล่า ไม่มีหนังเป็ดทอดกรอบ ไข่ลูกเขย อืม อันนี้ไข่ เขายังทำไม่ค่อยเป็นทำไม่ค่อยสวย ไข่ตลับ จ้า อันนี้อร่อยไข่ลูกเขยอร่อยรสชาติใช้ได้เลย อืม ไข่ลูกเขยอร่อย อืม ไข่ตลับ ไข่ตลับ ข้างในเป็นยางมะตูม อืม อืม อร่อยมาก